คุณเคยสงสัยกันมั้ยว่า ในทะเลไม่มีถนน แล้วเรือมันจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้โดนกัน ถนนมีเลนให้รถวิ่ง ทะเลไม่เห็นมีเลนเลย แล้วเรือจะวิ่งยังไงล่ะ รถยังมีไฟเลี้ยวเพื่อให้รู้ว่าคันอื่นจะไปทางซ้ายหรือขวา แล้วเรือล่ะจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไปทางซ้ายหรือทางขวา เห็นเรือไปทางซ้ายจะหลบยังไง เห็นเรือไปทางขวาจะหลบยังไง คุณสงสัยแล้วใช่มั้ยล่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel นักเดินเรือของเราด้วยนะครับ